หมู่เจ้าเป็นคือกันบ่ แม่นว่าเราไปสร้างความฝัน ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างแดนปานใด จิตใจเราก็จะหวนคืนมาภูมิเดิมคือเก่า สิ่งที่พ่อแม่เพิ่นเคยสร้างเคยสอน เคยส่งต่อสิ่งดีดีให้เรา เราจะหวนคืนมาหาสิ่งนั้นเสมอ แต่น้อยน้อยเคยจำได้ว่า แม่เคยปิ้งปลา ตำบักหุ่งให้กิน เป็นอาหารที่อิหยังที่บ่อยากกินที่สุดเลยพี่น้อง เป็นคือผู้ข้าบ่ ปิ้งปลานั่นธรรมดาหลาย บ่อยากกิน อยากกินแนวดีดีคือเพิ่นกิน แนวที่เรือนเจ้าของบ่เคยได้กินแหมพี่น้อง เคยเป็นคือกันบ่ บัดใหญ่มา พอมีงานมีการ พออยู่พอกินแล้ว กลับคิดฮอดความเก่า เป็นคือผู้ข้าบ่